กลับมาในช่วงที่ สาม ครับ คุณผู้ชมยังอยู่กับผมการุณชางประยูรครับ และเภสัชกรหญิงวิจิตราตรงศิริครับ คุณเชอรี่ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณผู้ชมทางบ้านเขียนคำถามมานะครับ มาที่อีเมล address ของรายการนะครับ give me five at giffarine channel dot com ครับ ไปที่คำถามแรกเลยดีกว่า เราเลือกคำถามเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรค ซี วี เอส มาโดยเฉพาะเลยนะครับ คำถามแรกครับจากคุณพลกรุงเทพ คุณพลถามแบบนี้ครับว่า ผมนั่งทำงานอยู่หน้าจอนานประมาณ ห้า ชั่วโมงครับ ถือว่าอยู่ในลักษณะที่ผิดหรือเปล่า และจะทำให้ผมเกิดอันตรายไหมครับ
ผิดแน่นอนเลยค่ะ เพราะตัวเลขเฉลี่ยก็คือไม่ควรเกิน สาม ชั่วโมงติดต่อกันในแต่ละวันนะคะนี่อาจจะแบ่งช่วงเป็นทีละชั่วโมง
ครับ ครับ
ชั่วโมงครึ่ง
ครับ
รวมๆกันให้ได้ ห้า ชั่วโมงก็ยังได้
อืม
คืออย่าเกิน สาม ชั่วโมงติดต่อกันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณพลก็อาจจะเริ่มมีปัญหาตาแห้ง
ครับ อืม
ตาแดง ปวดเมื่อยนะคะแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าบางทีก็เบื่ออาหารไปด้วย
ครับ
เพราะว่าอาการต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะต่อกับกล้ามเนื้อต่อกับประสาทไปหมดเลยนะคะเกิดอาการ
อืมอืม อืม ครับ ครับ
ซี วี เอส เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นคุณพลต้องพักบ้าง ใช่ไหมฮะ ต้องพักบ้าง
ต้องพักค่ะ
ชั่วโมงหนึ่งพักสักทีหนึ่ง มองอะไรเขียวๆ มองไกลๆ อย่างที่คุณเชอรี่บอก
ใช่ค่ะ
คำถามข้อต่อไปเลยนะครับ จากคุณนินะครับ คุณนิกรุงเทพครับ คุณนิถามว่าการนั่งทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ย หลายๆชั่วโมงเนี่ย คุณนิบอกว่ารู้สึกว่าปวดเบ้าตา จะมีผลกระทบอะไรหรือเปล่าคะ
อันนั้นก็เป็นอาการ ซี วี เอส อาการหนึ่งนะคะอาการปวดเบ้าตาบางครั้งก็เกิดจากกล้ามเนื้อที่ที่มันตึงนะคะกล้ามเนื้อทั่วใบหน้า
ครับ ครับ ครับ
กล้ามเนื้อต้นคอนะคะ
ครับ
แล้วก็มีผลต่อระบบประสาท
อืม
เพราะฉะนั้นก็เป็นอาการเตือนว่ามันก็เนี่ยแหละคืออาการ ซี วี เอส ด้วย ก็ต้องพักค่ะ
ครับ คือเหมือนเป็นกำลังร่างกายกำลังจะเตือนว่า
ร่างกายเตือนแล้วค่ะ
ว่าจะเริ่มมีปัญหาแล้วนะ
ค่ะ ถึงตาจะยังไม่แดง ตาจะยังไม่แห้ง แต่ก็เริ่มมีปัญหาละ กล้ามเนื้อบริเวณรอบๆใบหน้าเนี่ยเริ่มตึงละนะคะ
ครับ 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 คุณเชอรี่การดื่มน้ำมากๆเนี่ยช่วยได้ไหมครับเรื่องของตาแห้ง
การดื่มน้ำมากๆช่วยได้เหมือนกัน แต่น้ำที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยมันจะเฉลี่ยไป ไป เอ่อ ไปยังทุกส่วนของร่างกาย ถ้าเราทำงานหนักนะคะ
ครับ
สมองก็ต้องการน้ำ
อืม
ร่างกายก็จะตัดสินใจว่าส่วนไหนสำคัญที่สุด มันก็จะวิ่งไปสมองก่อน
อืม ครับ
ดวงตาก็อาจจะมาทีหลัง ผิวหนังยิ่งหลังสุดเลยนะคะเอ่อ
อืม ครับ
ระบบย่อยอาหารก็ต้องการเหมือนกัน ก็จะแย่งน้ำลงมา
ครับ
เพราะฉะนั้น
อืม
กว่า กว่ามันจะเฉลี่ยมาที่สายตามาที่ผิวหนังก็อาจจะหลังๆสุดแล้วก็คืออาจจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่
ครับ ครับ
ต้องดื่มเยอะมากๆมันถึงจะมา
คือร่างกายเขาจะประมวลให้เราเรียบร้อยว่าตรงไหนมีความจำเป็นต้องใช้ก่อน
ค่ะ สำคัญกว่าใช่ค่ะ
ครับ ไปคำถามข้อต่อไปเลยนะครับ คุณเชอรี่ครับ จากคุณสโรชานนทบุรี คุณสโรชาถามว่าอย่างนี้ครับ รู้สึกปวดตา พอละสายตาออกจากคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยนะครับ จะเห็นเหมือนมีหมอกจางๆเกิดขึ้น อันนี้ต่างจากตอนแรกที่เราคุยกันว่าเป็นจุดจุดดำๆนะเขาบอกเป็นหมอกจางๆเกิดขึ้นครับ
ค่ะเป็นจุดดำๆ
แบบนี้เนี่ยเขาถามว่ามันเป็นเพราะอะไรครับ
คิดว่าน่าจะเป็นอาการพร่ามัวของจอตานะคะเกิดจากตาแห้ง
อืม ครับ ครับ
ถ้าฟังดูเนี่ยเกิดจากตาแห้ง ซึ่งก็เป็นอาการที่พบบ่อยมาก
ครับ
วิธีการที่ดีที่สุดเลยนะคะ ในคนที่มีอาการตาแห้งคือให้กระพริบตาบ่อยๆ
ครับ ครับ อืม
การกระพริบตาเนี่ยจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดวงตา
กระพริบตาถี่ๆ
กระพริบตาบ่อยๆค่ะ กระพริบตาบ่อยๆ
อืม
แล้วก็อาจจะใช้พวกน้ำตาเทียมช่วย
ครับ
จะลดอาการพร่ามัวได้
อันนี้ช่วยได้ช่วยช่วยได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ช่วยได้เลยค่ะ แต่ที่ดีที่สุดก็คืออย่าอยู่หน้าจอนานเกิน
ครับ
อย่าอย่าเกินนะคะ
อืม ครับ
สอง ชั่วโมงก็ควรจะพักบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ห้ามเกิน สาม ชั่วโมงติดต่อกันเด็ดขาด
ครับ
นะคะ
คำถามข้อต่อไปเลยนะครับจากคุณวีเชียงใหม่ครับ
ค่ะ
คุณวีถามว่าหลังจากที่ทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ หันไปมองรอบๆ จะเห็นเหมือนมีลูกน้ำ ลูกน้ำนะฮะ
<laughs>
เป็นลูกน้ำแล้วนะฮะ เมื่อกี้เป็นหมอก เป็นควันนะฮะคราวนี้เป็นลูกน้ำ
ค่ะ
เป็นลูกน้ำลอยแวบแวบแวบเนี่ยเกิดจากอะไรครับ
<laughs>
อืม คุณวีถามแบบนี้ฮะ
คุณวีจินตนาการเก่งนะคะ
ฮะ
ถ้าในความเห็นของดิฉันลูกน้ำที่ว่าก็คือจุดดำๆที่เราพูดถึงนั่นแหละนะคะก็คือ
อืมแกอาจจะมีหางมาด้วย
<laughs> ก็คือเป็นจอตาเสื่อมค่ะ
ครับ
คุณวีมีอาการจอตาเสื่อมเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
พบคุณหมอด่วนเลยนะคะ ต้องรักษาเพื่อที่จะหยุดไม่ให้มันเป็นมากกว่านี้เพราะอย่างที่บอกถ้าปล่อยให้เป็นมากกว่านี้
ครับ อืม
<laughs> มันไม่ใช่แค่ลูกน้ำค่ะมันจะกลายเป็นปลาวาฬเลยนะคะ
ครับ การประวานเหรอฮะ นึกว่ามันค่อยพัฒนาเป็น เป็นลูกอ๊อด ลูกน้ำ แล้วก็เป็นกบเขียด แล้วก็เป็นปลาวาฬอีก อีกครั้งหนึ่ง อ่ะ คุณวี งั้นคุณวีต้องรีบพบแพทย์นะครับ จะได้ไม่มีลูกน้ำนะ ลูกน้ำจะได้ไม่โต ไปคำถามข้อต่อไปเลยนะครับ จากคุณเนครับ จากกระบี่ฮะ คุณเนกระบี่ คุณเนถามว่าถ้าอยู่ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ หรือเล่นสมาร์ทโฟนเนี่ย โทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับ เป็นเวลา หกถึงเจ็ด ชั่วโมง โอ้ นานทีเดียว วันๆแกไม่ทำอะไรเลยนะ เล่นโทรศัพท์มือถือ ถือว่าเป็นคอมพิวเตอร์ด้วยใช่หรือเปล่าครับ
แน่นอนเลยค่ะ เกิน สาม ชั่วโมง แล้วก็เรียกว่าเป็น
อืม
ซี วี เอส แล้ว
อืม
เอ่อ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนี้ทั้งวันเลยนะคะ
ครับ
ทั้งวันเลยนะคะ
ครับ
เขาเรียกว่าเป็น อืม เป็นโรคอาจจะ <laughs> คือ
เป็น เป็นโรคติด
น่ากลัว
โรคติดอิเล็กทรอนิกส์
<laughs> น่ากลัวใช่ค่ะ
เป็นโรคติดเครื่องมือสื่อสาร
อ่ะอันนี้หนักเลยค่ะ อันนี้หนักเลยค่ะ
อืม
อาจจะต้องพบจิตแพทย์นะคะ
ถึงขนาดต้องพบจิตแพทย์เลยเหรอฮะ
ในความเห็น ใช่ค่ะ เพราะนั่นหมายความว่าคุณไม่ต้องการสื่อสารกับ กับใครแบบ แบบ แบบเห็นหน้าเห็นตาละ คุณต้องการที่จะอยู่คนเดียวในโลกส่วนตัว
อืม
คุณกำลังปิดกั้นตัวเองนะคะแล้วก็อาจจะส่งความเป็นตัวตน
อืม อืม
ซึ่ง ซึ่งอาจจะไม่ใช่ตัวคุณก็ได้ ออกมาให้โลกภายนอกรับรู้
ครับ
ตรงเนี้ยต้อง
อืม
ต้องคุยกับจิต จิตแพทย์แล้วค่ะ
อืม ครับ แปลว่าคุณ คุณเนเนี่ยอยากจะอยู่กับตัวเองมาก มากเป็นพิเศษ
น่าจะอย่างนั้นนะคะ
หกถึงเจ็ดชั่วโมง
ซึ่งน่าเป็นห่วง อาจจะยังไม่ถึงกับต้องรับประทานยาแต่ควรจะใช้วิธีการพูดคุยใช้วิธีการจิตบำบัดนะคะ
ครับ ครับ ออกไปเจอคนอื่นบ้างแบบนี้ใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะ เจอคนอื่นบ้าง ออกกำลังกายบ้าง ทำอะไรอย่างอื่นบ้างไม่ใช่ตื่นมาก็เฝ้าหน้าจอ
อืม
เฝ้าหน้าจอเป็นอาการที่เรากลัวที่สุดในยุคนี้ค่ะ
ครับ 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 หรืออย่างบางคนเนี่ยครับ คนที่ทำงานออฟฟิศบางคนอาจจะเป็นนั่งอยู่กับเพื่อนหลาย ๆ คน แต่มือก็กดโทรศัพท์
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ?
กลายเป็นว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ยไม่ได้สื่อสาร ความสัมพันธ์หายไปแต่ไปสัมพันธ์กับคนที่อยู่ห่างไกลมากกว่าค่ะ
อืม ครับ อืม หรือบางทีนั่งติดกันนี่แหละครับ แต่ไม่คุยกัน คุยกันผ่านโทรศัพท์
ค่ะ
แบบนี้ก็มีเหมือนกัน
ก็อย่างที่บอกค่ะ ก็ทำให้การสื่อสารเนี่ยมัน มันเสีย เสียสัมพันธภาพไป
ครับ
ซึ่งสัมพันธภาพแบบเนี้ยมันไม่ได้ใช้เวลาแค่ แค่ชั่วโมง สองชั่วโมงที่จะสร้างได้ความรู้สึกสนิทสนมเนี่ยมันต้องใช้เวลาระยะหนึ่งแต่คุณกำลังทำลายมันลงไป
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นความเป็นสังคมของเราเนี่ยก็จะค่อยๆเสื่อมสลายไป
อืม
จะกลายเป็น
อืม
ที่เขาเรียกว่าต่างคนต่างอยู่หรือกลายเป็นความเห็นแก่ตัวอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ อืม
เป็นปัญหาทางวัฒนธรรมจริง
เทคโนโลยีก้าวไกลไปมากขึ้น แต่สัมพันธภาพเนี่ยลดลง
ๆ ใช่ค่ะ
วันนี้น่าคิดเหมือนกันนะครับ เอาไปคำถามข้อต่อไปดีกว่าครับ
<chuckles>
จากคุณกิตกรุงเทพครับ คุณกิตถามว่ามีอาการปวดตา แสบตา ตามัว บ่อยครั้งที่มีอาการปวดหัวร่วมด้วยนะครับ อาการทางสายตาเหล่านี้เนี่ยเป็นจากการใช้คอมพิวเตอร์หรือเปล่าครับ
ทั้งหมดที่พูดน่ะใช่หมดเลยค่ะ
ครับ
ทั้งเกี่ยวกับสายตาแล้วก็กล้ามเนื้อ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อต้นคอ
ครับ
กล้ามเนื้อเอวนะคะเป็นอาการที่เขาประมวลกันมาแล้วว่าเป็น
ครับ ครับ
เป็น ซี วี เอส แน่นอนเลยค่ะ
อืม ครับ นั้นคุณกิตฟังแล้วก็สบายใจได้นะครับ ว่าอาจจะต้อง อย่างนี้ต้องพบแพทย์ไหมครับ?
จริงๆ ถ้าเป็นน้อยๆ เพิ่งเริ่มเป็นเนี่ย ก็แค่ผละออกจากหน้าจอซะนะคะ
อืม
เปลี่ยนอิริยาบถ ร่างกายก็จะค่อยๆรักษาตัวเองได้
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นมากๆ เช่นปวดหลังก็ต้องพบคุณหมอ รับประทานยานะคะ
ครับ
ต้องทำกายภาพบำบัดถ้าเกิดมีอาการทางสายตามากๆ
อืม
ก็ต้องอาจจะจำเป็นต้องใช้ยาซึ่งห้ามซื้อยาหยอดเองนะคะ
ครับ ครับ
ต้องให้คุณหมอเป็นผู้สั่งเท่านั้น เพราะยาหยอดตาจะมีหลายประเภทค่ะ
ครับ ครับ แต่ถ้าตาแห้งอย่างคุณเชอรี่บอกว่า
อ่าน้ำตาเทียมอันนี้ได้ค่ะ
ใช้ น้ำตาเทียมได้
น้ำตาเทียมไม่ถือเป็นยาค่ะ สามารถซื้อได้
ครับ ครับ
โดยที่เราไม่จำเป็นต้อง ไม่ต้องคิดมากค่ะ เพราะจะไม่มีตัวยาอะไรผสม
อืม
ก็คือเป็นสารที่เลียนแบบน้ำหล่อเลี้ยงในลูกตาเราเท่านั้นเองค่ะ
อืม แต่เวลาหยอดก็ต้องระวังเหมือนกัน เพราะว่าบางทีมือไม้สกปรก
<chuckles> อ่า ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปจับหรือว่าไปหยอดผิดวิธี มีวิธีการหยอดอีกเหมือนกัน
อัน อันนี้ก็เป็นสุขลักษณะในการใช้ยานะคะซึ่งการที่เราจะแตะต้องเนื้อเยื่ออ่อนทุกชนิดเนี่ย
ครับ
มือต้องสะอาดอยู่แล้ว
ปรึกษาเภสัชกร
ได้ค่ะ
ที่ ที่ท่านไปนะครับแต่ถ้ามีปัญหามากจริงๆก็แนะนำว่าไปพบแพทย์ดีกว่า
ค่ะ พบจักษุแพทย์ค่ะ
ครับ เอาละครับ วันนี้ครับเราก็ได้ในเรื่องของความรู้ดีๆครับ สาระดีๆครับ จากเภสัชกรหญิงวิจิตรา ตงศิริ ขอบคุณคุณเชอรี่ครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับสนับสนุนโดย Giffarine L Sweet Plus A ครับอยากให้ลูกน้อยของคุณมีสุขภาพที่แข็งแรงครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะกลับมาพูดคุยครับเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพชีวิตที่ดีกว่าครับพักกันครู่เดียวครับ